รีวิวหนัง by ดูคลิปสั้น The Good Nurse สารภาพเลยว่าแค่ได้เห็นรายชื่อสองนักแสดงนำอย่างเจสสิก้า แชสเตนและเอ็ดดี้ เรดเมน ก็จำเป็นต้องจดบันทึกเอาไว้ในลิสต์หนังน่าดูที่สุดอีกเรื่องหนึ่งประจำเดือนนี้ไปโดยปริยาย นี่คือหนังเขย่าวขวัญอาชญากรรมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง แต่การผนึกกำลังอันทรงพลังของทีมนักแสดงยังไม่พอ ยังได้ผู้กำกับอย่างโทเบียสลินโฮที่เพิ่งเข้าชิงออสการ์มาร่วมสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ด้วย The Good Nurse เป็นเรื่องราวของเอมี่พยาบาลที่มีนิสัยช่างเห็นอกเห็นใจ และยังเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้มีภาวะโรคหัวใจร้ายแรงถึงชีวิต เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างสุดกำลังทำงานเข้าเวรดึกในแผนก ไอ ซี ยู ที่ทั้งหนักและแสนยุ่ง แต่แล้วก็ได้คนมาช่วยผ่อนแรง เมื่อชาลีพยาบาลผู้ใส่ใจและเข้าอกเข้าใจคนอื่นมาเริ่มงานที่แผนกเดียวกัน มิตรภาพที่มั่นคงแน่นแฟ้นเริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างที่ทั้งคู่ทำงานที่โรงพยาบาลด้วยกันจนดึกดื่น นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เอมี่เกิดความเชื่อมั่นในอนาคตของตัวเอง และลูกๆที่ยังเล็กอย่างแท้จริง แต่การเสียชีวิตอย่างลึกลับของผู้ป่วยหลายคนนำไปสู่การสืบสวนพร้อมเบาะแสที่ชี้ว่าชาลี คือผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในคดีนี้ เอมี่จึงต้องเสี่ยงชีวิตของตัวเองและความปลอดภัยของลูกๆ เพื่อค้นหาความจริง หนังเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากหนังสือขายดีชื่อเดียวกันของชายแกรเบอร์ นักข่าวเจ้าของรางวัลสื่อดีเด่น ที่นำประเด็นนี้ออกมาเขียนสู่สาธารณชน และตีพิมพ์ออกมาเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ผู้กำกับชาวเดนมาร์กโทเบียสลินโฮ เห็นถึงความน่าสนใจในประเด็นนี้ จึงหยิบเอาเรื่องนี้มาทำเป็นหนัง โดยหนังเรื่องนี้ได้คริตตี้ วินสันเคน จาก Last Night in Soho มาดัดแปลงเขียนบทหนังให้ The Good Nurse มาพร้อมกับการเล่าเรื่องแบบหนังดราม่าสืบสวนสอบสวนในยุคก่อน ที่ค่อยๆ พาคนดูสำรวจชีวิตประจำวันของตัวละครทีละน้อย และค่อยๆ สืบหาเบาะแสต่างๆ ทีละนิด จนกลายเป็นสูตรสำเร็จที่ไม่ค่อยแปลกใหม่เท่าไหร่นะ โดยครึ่งแรกของหนังใช้เวลาปูเรื่องอย่างเรียบเชียบแต่แยบยลก่อนจะมาเริ่มจุดเครื่องสตาร์ทติดได้ในช่วงครึ่งหลัง ที่ยอมรับว่าโทนของหนังถูกปรับปรุงให้สนุกขึ้น แน่นอนว่า The Good Nurse มีข้อได้เปรียบที่ทำให้ทิศทางของหนังเป็นเช่นนั้น เพราะท้ายที่สุดมันก็เป็นหนังดราม่าอาชญากรรมสืบสวนสอบสวนที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความระแวง และไม่ไว้ใจไปตลอดทั้งเรื่อง เป็นการใช้แง่กฎหมาย และข้อพิสูจน์ทางการแพทย์มาใช้ในการนำเสนอเล่าเรื่องนี้สำหรับจังหวะและโทนของหนังทำให้นึกถึงบรรยากาศในหนังช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือต้นปี สองพัน ที่มักจะใช้วิธีการนี้เป็นการปูเรื่องราว และกำหนดทิศทางของหนัง เมื่อนำมาใช้กับหนังเรื่องนี้ ก็ทำให้รู้สึกว่าหนังยังไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรที่แปลกใหม่อะไร ดำเนินไปเรื่อยๆตามสูตรสำเร็จ และแอบเสียดายหน่อยๆ ที่ผู้กำกับไม่ได้งัดเอาเสน่ห์และเทคนิคการทำหนังในแบบฉบับของเขามาใช้กับหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ โดยภาพรวมนั้น The Good Nurse อาจจะจัดได้ว่าเป็นหนังดราม่าสืบสวนทางการแพทย์ที่ถ่ายทอดออกมาได้ดี เพราะมีนักแสดงนำสองคนที่ทรงพลังมาช่วยประคองหนังเอาไว้ทั้งเรื่องได้อยู่หมัด แต่สไตล์การเล่าเรื่องและจังหวะของหนังยังค่อนข้างซ้ำๆและเชยไปสักหน่อย หนังมีข้อมูลและหลักฐานที่ชวนติดตาม แต่วิธีการนำเสนอยังไม่กลมกล่อมได้ถึงที่สุด นี่คือหนังที่ดี ทั้งการแสดงและองค์ประกอบอื่นๆ เพียงแต่ยังไม่ถึงขั้นน่าประทับใจได้ระดับเทียบชั้นหนังรางวัลขนาดนั้น ดูคลิปสั้นขออนุญาตรีวิวแค่นี้นะครับ ที่เหลืออยากให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามชม รับรองหนังสนุกจนแทบไม่อยากลุกไปเข้าห้องน้ำเลยทีเดียว สำหรับคะแนนของหนังไปดูคลิปสั้น ภาพรวมของหนังให้คะแนน แปด เต็ม สิบ การเล่าเรื่องให้คะแนน แปด เต็ม สิบ การแสดงให้คะแนน เก้า เต็ม สิบ เทคนิคงานสร้างให้คะแนน แปด เต็ม สิบ บทภาพยนตร์ให้คะแนน แปด เต็ม สิบ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการรีวิวหนังเรื่องนี้ หากท่านใดเห็นต่าง หรือมีข้อติชม สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ทางเราจะนำคอมเมนต์ของหลายๆท่านไปปรับปรุง เราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรีวิวหนัง by ดูคลิปสั้น หนังเรื่องน่าจะเป็นเรื่องอะไร เราติดตามกันนะครับ